ครับนี่ข้าวอายุ 17 วันนะครับ ดูรากนะครับ
รากขาวดีครับ
รากขาวนะครับ
ขาวจั๊วะเลย
เป็นพวงเลยค่ะ
เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ วันนี้เราจะมาทำการใส่ปุ๋ยกัน
ใช่ ใส่ปุ๋ย สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับคู่หูเกษตรพารวยค่ะวันนี้เราอยู่กันที่นาข้าวของพี่สุขุมนะคะซึ่งอยู่ที่ตำบลชุมแสงสงครามค่ะอำเภอ บางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะซึ่งวันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาเห็นข้าวซึ่งข้าวตอนนี้ ยังไม่ใส่ปุ๋ยรอบแรกเลยนะคะแต่ว่าข้าวเขียวงามมากเลยค่ะเนื่องจากว่าเมื่อก่อนมีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชเยอะแล้วก็ดินเสื่อมสภาพนะคะ พี่สุขุมบอกว่าได้ผลผลิตน้อยมากเลยค่ะแล้วก็ได้มาใช้สารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวของเรานะคะซึ่งวันนี้ข้าวได้เขียวงามสมบูรณ์แล้วก็ได้แก้ปัญหาต่างๆให้กับพี่สุขุมซึ่งเจ้าของนา ดีใจมากๆเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเจ้าของนากันนะคะ มาค่ะทุกคนเจ้าของนาอยู่นี่แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของนากันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่สุขุม
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะลุงต
สวัสดีคีรับ
ค่ะข้าวงามมากเลยเนาะพี่
ครับผม อันนี้แปลงนาแปลงนี้มีปัญหาอะไรมาก่อนครับ
มีปัญหาเรื่องดินกับเรื่องข้าวดีดครับ
ดินกับข้าวดีดนะครับ
ครับผมมากเลย
อ๋อ แล้วอันนี้เราได้เอาจุลินทรีย์มาย่อยนะครับ
ผมเอาจุลินทรีย์มาย่อยครับผม
ครับแล้วก่อนที่จะใช้จุลินทรีย์นี่พี่ทำไงมาครับ
ก็ทำการล่อ ให้ข้าวดีดขึ้นนะฮะ
ครับผม
ประมาณ1 เดือน
1 เดือน
แล้วก็ทำการเอาน้ำใส่แล้วก็ปั่น
อ๋อ
แล้วก็หมักไว้นะฮะ
อืม
ครับ
หมักแล้วก็ย่ำ แล้วก็ครบ10 วัน ผมก็ทำการ หว่านข้าว
หว่านข้าวนี่ลงมา
ครับผม
แล้วผลที่พี่เห็นระหว่างข้าวหนนี้กับหนที่แล้ว แตกต่างกันไหมครับ
โอ้แตกต่างกันมากครับคุณลุงตี
ครับผม
แตกต่างกันแบบว่าหนึ่งนะ
ครับ
ความเขียวนี่สม่ำเสมอดี
ครับผม
ค่ะ
การงอกหรือการขึ้นเนี่ยคือสม่ำเสมอดี
ครับผม
รากข้าวนี่ถอนดูได้เลยยาวมาก
อืม
นะฮะ แล้วก็ความสมบูรณ์ของข้าวนี่ดีแล้วก็ข้าวดีดเนี่ยรู้สึกว่า
ครับผม จะน้อยลง
น้อยเลยครับน้อยเลย
เดี๋ยวผมไปถอนต้นข้าวดู
อ่า
ถอนต้นข้าวดูได้เลยครับ
อ่ะมาพิสูจน์กันเลย
ดูรากครับ
ดูรากข้าวนะคะ
ก็ อันนี้มันพอดี
นี่ค่ะทุกคน เขียวงามทั้งทุ่งเลยเนาะพี่
ข้าวกี่วันครับพี่เนี่ย
ข้าวได้เดี๋ยว
นี่นะครับ
ไม่
นี่ค่ะทุกคน โอ้
สิบ
รากขาว
กี่วันแล้วเนี่ย
เนาะ
10 กว่าวันนะ
นี่
หว่านวันที่
ประมาณ 17-18 วันนะ
ค่ะรากขาวรากยาวดูสมบูรณ์มาก
ได้ประมาณ17 วัน
17 วันนะครับ นี่ข้าวอายุ 17 วันนะครับ ดูรากนะครับ
รากขาวดีครับ
รากขาวนะครับ
ขาวจั๊วะเลย
เป็นพวงเลยค่ะ
เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ วันนี้เราจะมาทำการใส่ปุ๋ยกัน
ใช่ ใส่ปุ๋ย
ครับ
รอบแรกเนาะ
ครับผม
รอบแรกครับ
นี่ค่ะให้ชมกันเพลินๆก่อน
แล้วก็ปัญหาดินที่ผมมาครั้งแรกอะพี่ตรงต้นไม้นู่นนะพี่ มันหายไหมครับ
ปัญหาดินที่มาทำกันครั้งแรกตรงนู้นนะฮะ
ใช่ใช่ตรงดินแดงๆเลยครับ
ดินแดงๆที่เหมือนมีกรดมีอะไรอ่ะ
ใช่เป็นสนิม
เป็นสนิมครับก็ตอนนี้ดีมากๆเลย
อ๋อครับผม
พอก่อนที่ผมจะหว่านข้าวเนี่ย รู้สึกว่าเนี่ยน้ำจะสีขุ่นๆแบบนี้แหละครับ
อ
ครับผม
น้ำจะสีแบบนี้เลย
ืม
ครับ
พอหว่าน
ถ้าน้ำขุ่นนี่คือเป็นน้ำที่มีธาตุอาหารครับ
ครับผม แล้วเนี่ยมาข้าวเนี่ยทุกปีเนี่ยโหแย่มากเลย
อ๋อนี่คือถือว่าดีนะครับ
อืม
ดีครับ
ขึ้นดี
นี่ไม่
นี่ค่ะ
เนี่ยดูแล้วเนี่ย
ได้ผลดีมากเลยเนาะพี่
โอ้โหได้ผลสุดยอดเลยครับ
ครับ
อืม
ขึ้นเขียว
ข้าวดีดนี่จาก 100% เนี่ยผมว่าเหลืออยู่ไม่ถึง 20% นะ
อ
ครับผมือันนี้เดี๋ยวเรามาวัดกันนะครับ
ม นี่
ช่วง
ช่วง
ไล่ระยะไปครับเดี๋ยว
อะไรระยะไปเนาะ
ว่าเดี๋ยวจะมีข้าวดีดเพิ่ม
แต่ละช่วงแต่ละช่วง
แต่ละช่วงว่าจะมีข้าวดีดเห่ลืออยู่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช
ครับ
เราจะได้มาอัปเดตให้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
นี่ค่ะทุกคน คือได้ผลดีมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ สำหรับชาวนาท่านใดนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะดินเสื่อมสภาพดินเป็นกรดเป็นด่างเป็นสนิมนะคะปัญหาแก๊สไข่เน่าข้าวไม่กินปุ๋ยติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะเรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะเราจะมีทางออกให้กับท่านแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง เราจะมีคลิปดีๆสาระดีๆมานำเสนอกับท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าของนาด้วยค่ะที่
ครับขอบคุณมากเลยครับลุงตีแล้วก็ทีมงานที่มานะครับถึงที่เลยสุดยอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
สุดยอด
ค่ะเยี่ยมเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ